Yes. Stay. Stay? Yeah. Okay, bye for Good luck.
บาเยิร์นเอาชนะมาได้ สามศูนย์ นะครับวันนี้ก็มาวัดกันละครับ
แล้วยิงเลยเสาแรกครับ โอ้โหอัปเบติพุ่งเช็คเสาแรกครับว่าบอลของนัสเซอร์ชาร์ลี
ดูครับแม่เลี้ยวหนีไปไม่ไกลครับ นิดเดียวครับ ท้าทายดูน่ากลัวทีเดียวนะครับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ
เกียร์มาประคอง ให้มาดูจังหวะยกหนึ่งสองเปิลเข้าใน
ครับ ดูครับโอ้โหดูความกล้าเล่นของเด็กสองคนครับแม่ เกือบไปครับ อาเล็กซ์นี่ก็
ชาร์ลีอีกรอบครับ ชาร์ลีโยกเข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงโอ้โหสุดยอดเลยครับโอ้โห อีซ้ายของนัสเซอร์ชาร์ลีครับดึงเข้ามาแล้วใส่เอาดื้อๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับทางด้านออกนำ
โอ้โห ดุจริงๆครับปั่นตรงนี้เนี่ยไปไม่ได้ครับได้แค่ผวาเท่านั้นครับ ดวลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะผ่านตรงนี้แล้ว ฉลับด้วยเปล่า ดูนะครับดูฉลับด้วยเปล่านิดนึงเนี่ยนะครับฟึบ เนี่ยครับน่าจะฉลับครับทำให้บอลมันเปลี่ยนทางนะครับ มุมนี้น่าจะชัดครับฉลับมากน้อยแค่ไหน โอ้ไม่ฉลับด้วย
ให้เลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่ายิงลูกนี้นี่ ส่วนตัวล้วนๆเลยครับความสามารถเฉพาะตัวครับยิงแล้วบอลสายแบบนั้นเนี่ย ปั่นใช้โป้งโดนเต็มมากครับอือหือ
ข้างหน้ามีขยับมีขยับ ดูมาตรีดูดขวาดูดขวากระดกเลยโอ้โหไอเดียดีแล้วครับว่า มองเห็นว่าลุกปากีออกมาไกลแล้วครับแต่บอลแรงไปหน่อย
ดูนะครับ อือหือนี่ก็ ดูจังหวะตรงนี้นะครับ โอ้บอลมันเข้าทางด้วยครับ คือเกี่ยวมาเนี่ยมันไปติดเอ่อจิเบียตรงจังหวะแรกนะครับก็เลยมีโอกาสได้หยอด
ถึงแล้วครับเก็บได้ด้วยนาเซอร์ชาร์ลีมองหาปากประตูเลยครับนาเซอร์ชาร์ลีมองมองแล้วตักมาโอ้โห ว่าจังหวะพักของจอร์จโอนามามันแรงเกินไปสุดท้ายไม่ได้จบอะครับ
เจ้าตัวได้แต่เสียดายเลยนะครับ โอ้โห ดีกรีทีมชาติอังกฤษชุดยูไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ พักไม่ดีครับพักแล้วบอลมันหนีตัวครับเล่นไม่ได้ แดชี่ตัวทำเกมแล้วก็ตัวเข้าเป้าอย่างมาตรีนะครับ
กดบอลเล่นไปแล้วยิงยัดเสาแรกเลยครับ ซ้ายของซูโซ่
อือหือ ดูเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับแม็กคีเนี่ย ดูจังหวะตรงนี้ครับ อือหือลูกนี้ก็ลูกยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายืนตำแหน่งดีครับ ดูครับโอ้โห แบบนี้นี่ต้องบอกว่าวัยกระทงเลยนะสิบเก้าแบบปลายๆจะยี่สิบนี่
อืม อืม ครับ ไปอยู่ริมเส้นกันหมดครับอ้าวซูโซโยกเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วครับได้ยิงโอ้โหแม็กกี้ยังคว้าได้
โอ้โห ลูกลักษณะแบบนี้ทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ คือผู้รักษาประตูสมัยใหม่จริงๆครับ footwork ดีตำแหน่งยืนดีนะครับ ดังนั้นลูกที่มันดูเหมือนจะยากก็ ไม่เท่าไหร่ครับผ่อนหนักเป็นเบาได้
จังหวะจิ้มมาครับเอริกลาเมล่าบทบาทยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับลาเมล่าให้ตามทางมาแล้วดูตวัดตามน้ำแล้วครับโอ้โหปลายมือของอับเบียติ โอ้โห
ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับที่ทางน่ากลัวครับ ดูครับ อีกหนึ่งตัวผู้เล่นระดับชุด อายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ซูโซ่รอตัวขยับตัวขยับแล้วให้โปลี่ตบเข้าในเสาแรก ได้จิ้มโดยมาตรีครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับโอ้โหเร็วกว่าฟาซิโอแล้วด้วยซ้ำไป
อ่าบีบมาไล่กันดีครับซูโซ่เข้าซ้ายโยกโยกเข้าซ้ายซ้ายแล้วปัดเลยครับ
อือหือ
แม็กกี้คว้าสบาย
โอ้จังหวะที่หาโอกาสยิงทำได้ดีแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกับว่าเขาเล่นอยู่หน้าเดียวก็คือเขาไม่ค่อยส่งนะครับซูโซ่ ดูนะครับตรงนี้เนี่ย อืมก็ก็อย่างว่าครับก็คงมั่นใจแล้วแหละว่า พื้นที่มันเปิดนะครับอุตส่าห์ไปแย่งมาเองครับ ยองครับแฟร์ตองเก้นนี่โอ้โห เสียหลักเลยครับเจอโยกใส่แบบนี้
แล้วก็ไม่มีทดนะครับในช่วงครึ่งแรกครับท็อตแนมฮอสเปอร์ออกนำเอซีมิลาน หนึ่งศูนย์ ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เรากลับไปที่ อาริอันส์อารีนาอีกครั้งหนึ่งครับชมเกมออดี้ครับรอบ ชิงที่สามนัดชิงที่สามกันต่อนะครับทางขวามีขยับแล้วยกมาขวาโอ้โหได้ได้เติมสุดทางตลอดครับเชฟเบียร์เปิดโอ้โหกาดหลอกยิงเลยครับ
เฮ้ยโอ้โห เจ้าเล่ห์ดีเหลือเกิน
ให้ตามทางมาครับดูโอโนมาสุดเส้นหลังหักเข้าในครับ ยังตบเอาไว้ได้ครับเจ้าหนูวัยสิบหกตนารุมาและสุดท้ายบอลมาโดนสเปอร์ออกหลังครับลูกตั้งแต่ขึ้นมาของมิลาน
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทะลุมาริมเส้นตรงนี้ครับแล้วตบกลับเข้าไปโอ้โห แต่เจ้าหนุ่มน้อยวัยสิบหกปีก็ยังทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ
ให้มา วิ่งสิครั้งโอ้แล้วลาเมล่ายิงติดบล็อกโอ้โหบาเลต้าตามมาบล็อกไว้ได้ครับ
แล้วเหมือนคราวนี้จะไม่ได้อะไรเลยแล้วมั้งครับเนี่ย ประเทศแรกๆที่เอามาใช้เลยนะครับ
ดูบักก้าได้มงโอ้โห โอกาสลุ้นครั้งแรกของลอสบักก้าที่เพิ่งจะลงสนามมาไม่นานนะครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นมาริมเส้นฝั่งขวาหยอดมาตรงนี้เนี่ยโอ้โห เข้าคู่ห่างแล้วนะครับฟาซิโอ
ไม่ให้ไม่คืนราเมล่าครับดูบอลแล้วได้ยิงขวาครับโอ้โห
อือหือ
โด่งข้ามคานไปครับ
โอ้โหนี่จังหวะนี้ตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะครับกาดถนัดธนีเลยครับเมสัน ดูครับ แต่บอลมันโดนแล้วไม่โค้งพอครับข้ามคานออกไป โดนใต้บอลเยอะไปนิดหนึ่งนะครับเมสัน
วิงส์ เข้าในครับ โอ้ช่องนี้สวยงามมากแล้วปั่นโอ้โหสุดยอดครับ มาซ้ายของทอมแคโรลูกนี้สวยจริงๆครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ยไม่ล้ำครับโอ้โหแล้วยิง เลือกยิงเร็วยิงจังหวะแรกเลยนะครับผู้รักษาประตูไม่ทันระวังครับ
เป็นมือของแรนเมสัน เป็นจังหวะที่ ภาพพยายามให้รีเพลย์ให้ดูก่อนหน้านี้ครับ
เหมือนซาเดมเบเล่นะครับที่เพิ่งกลับมาจาก ช่วยทีมในช่วงปลายฤดูกาลก็เพิ่งกลับมาตอนนี้มีชื่อแล้วนะครับเอ้าโอ้โห
เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับฟาซิโอมงทิ้งออกหลังไป ไม่เสี่ยงเลยครับ
ดูอีกครั้งหนึงนะครับย้อยมาตรงนี้เนี่ยแหม่ทำอะไรลำบากครับก็โหม่งทิ้งดีกว่า
ลูซิโอเปิดมา หาครับขวาได้ยิงครับโอ้โหยอริสปัดและตามขวาได้ครับ
เต็มข้อเลยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับของเอลี่ครับ โอ้โหแต่ว่า ยิงได้น้ำหนักจริงนะครับแต่ว่าตรงกลางไปหน่อยโอ้โหแต่ที่ต้องชมคือปฏิกิริยาเร็วจริงๆครับทางด้านของฮิวโกยอริส ดูนะครับลูกพุ่งไปจรวดเลยครับ ยิงจังหวะเหมือนกึ่งๆลูกพร้อมนะครับตกเด้งปูแล้วขวดเลยครับ
แฟนมิลานก็ลุ้นนะครับ ไม่มีทดครับแล้วก็ จบเกมครับเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่เอาชนะเอซีมิลานได้สองต่อศูนย์ครับ